มาพี่น้องเอ้ย ของแต้ วันนี้มะเขือ มะเขือสะเลาเตา จัดไป นี่ ของแต้ทั้งนั้นนะ นี่ อาซอ แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ชัดเจนไหมพี่น้อง นี่เครื่องกับ นี่ เครื่องกับบ่มีหลายครับพี่น้องเอ้ย ของแต้ นี่ ปาโซ ลุย เข้าไปเล่นไปเล่น นี่เครื่องกับหอม หอมแขก นี่หอมแขก ทำไมมันมืดขึ้นมืดลงวะ หาเรื่องละมั้ง โอ้ย ลุย นี่ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าพี่น้อง ชัดเจน ของแต้บัดโธ่ นี่ โอ้โห เด็ดใบนะ อ่ะเหรอ ใบมะม่วงอะ เดี๋ยวหื้ออาจารย์ก่อน บ่ใจ้ ใหญ่ๆ นะกะ เออ มาเลย ผักหลาย ผักหลาย มันก็ ถ้าได้ของแต้ก็เอาไป ไป เออ เจ้าที่เจ้าตาง ขออยู่ดีมีสุข ของแต้ มะเขือสะเลาเตาจัดไปแล้วนะ มะแตง คนงาน นี่มะเขือ นี่ ปลาซอ ลุย ของแต้พี่น้องเอ้ย นี่ จะกินบ่กิน โกโก้เอ้ย โกโก้ หลาน ห้ามล่น จะหนีไปทำไม มาห่อมะม่วงอ่ะพี่น้อง ห่อมะม่วงปรุงนก ไปแล้ว มะม่วงใหญ่ขนาดแล้วนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหื้อผ่อ กิ๋นข้าวหื้อเสร็จก่อน ปาดโธ่ เนี่ย มะเขือ มะเขือจ๋ำนะ จัดเรียบร้อยนะ ไข่ก็ใส่ละ ต่อ อันนี้ห่อเสร็จแล้วนะ มะม่วงอะหยังวะ จินโฮง จินโฮง มะม่วงจินโฮง จิโกง ขิง อันนี้ขิงแต๊ๆ นะ ของแต๊อะ เผ็ด แซ่บ ไปไหนวะ ป้อเลี้ยง ป้อเลี้ยงไปละ โอ้โห อ้าว แดดมันมามั้ง ก็มันเปียกน้ำมาพี่น้อง สงกรานต์อะ <coughs> เข้าห้องไอซียู 2 วันอะ ของแต๊อะ ของปลอมอะ เล่นทำไมของปลอมอะ เล่นของแต๊เลยอะ แตงของแต้ เห็นไหม วิธีกุย ลาบกุย อันนี้มะแตงกุย ถ้าได้จิ้มฝีมือของแต้นะ ต้องติดใจนะพี่น้อง <coughs> เดี๋ยว ข้าวก็ฮ้อนสุดๆ เนาะ ฮ้อน แซ่บ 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 ตกงานนะพี่น้อง ช่วงนี้จะมาวิ่งส่งคนงานเนี่ย ลู่เปิ้นเอา บ่ฮู้จะได้มากี่วันอะ ห่อม่วงนี่แล้วก็จบข่าว นอนหงายท้องหลังบ้านเลย เดี๋ยวหื้อผ่อมะม่วงตี้ผมห่อ ลูกใหญ่พี่น้อง อันนี้ยังบ่ใหญ่ด้วยนะ ยังบ่ได้ห่อด้วย นี่ อันนี้ห่อเรียบร้อย จะห่อแบบนี้นะ <coughs> เนี่ย ลูกนี่มีหลายโลนะพี่น้องเอ้ย แก่นเดียวอะ มีไป 4 โลก่ะ โรงงานไปแล้ว อ่ะ พอ กิ๋นนักงาวนักไอ้พี่น้อง เดี๋ยวค่อยล้าง ไว้นี่ก่อน อ๋อ ยังมีเหลืออยู่ปะ เก็บ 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 คนงานมันไปละ ก็ ใส่นี่ไป ไป โอ้โห กระเป๋ามันร่วงนี่วะ ฉันจะเฝ้าเกิดท้าเพื่อให้เธอหลงใหล พร้อมยัง พร้อมยังทุก ของแต๊
อันนี้เป็นของแต๊เนาะ
เห็นที่ไหนของปลอมอะ
ของแต๊ล้วนนะเนี่ย
ล้วนๆ เลยเนี่ย
ของปลอม
เนี่ย
ที่ไหนของปลอม
อันนี้ของแต๊แหมอย่าง 35
ของแต๊ 35
36 แล้วเนี่ย
เฮ้ย 36
ก็ไปหน้านะ อุ้ย
28 เอาไหม
แมว อุ้ย หมาลงเอา
ชัยโย ของแต๊ อันนี้แล้ว อันนี้ของปลอมกะ ฮะ เก็บก่อน โอ้โห อันนี้วิปลูกเอาอะ อันนี้ของแต้ โอ้ อันนี้ลูกดกขนาดเลย พอ พี่น้อง นี่ เลข ตีเป็นเลขหวยเลย เลขเด็ดอะ ของแต้ นี่ ฝากติดตามช่องยูทูบด้วยเนอะพี่น้องเนอะ ของแต้พี่น้อง ฮะ จ้างมัน ผ้าเช็ดก็อยู่เนี่ย ติดตัวพี่น้อง ทำไงได้อะ ของตัวเอง โอ้ ได้ชมบรรยากาศรอบๆ ก่อน นี่ มะม่วง ยังบ่ใหญ่เด้อ
ลูกดังนอนเถอะ มันเกี่ยว
บ่ได้ว่ามะม่วงเฮาโล เฮาฮับจ้างโล
มันของแต้ลูก มันของจริงลูก
โกโก้ อ๋อ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่